สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาขอนำเสนอนะคะภูมิใจนำเสนอเหรียญทรงผนวชค่ะเหรียญทรงผนวชปี 2550 นะคะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆบอกเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทาง คู่มือในการสะสมนะคะสำหรับท่านที่ทราบแล้ว ผิดพลาดประการใดป้านาขออภัยนะคะ ป้านาจะมาแบ่งปันความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ป้านามีน้อยนิดนะคะแก่ท่านผู้ชมนะคะไม่ต้องไล่ยาวเนาะเริ่มเลยนะคะเหรียญทรงผนวชปี 2550 นะคะ ปี 2550 ค่ะ นะคะ วัดบวรนิเวศนะคะได้จัดสร้างเหรียญทรงผนวชขึ้นอีกครั้งนี่หมายถึงต้องมีอีกแหละมีก่อนแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่มีการจัดสร้างเหรียญทรงผนวช ในครั้งแรกเมื่อปี 2508 ค่ะซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะประชาชนโดยทั่วไปหา มาบูชา ยากมากค่ะหายากค่ะนะคะหาไม่ได้นะคะ และราคาที่บูชาในขณะนั้นสูงมากค่ะซึ่งในการ จัดสร้างครั้งที่สองนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ และ สมนาคุณแก่ผู้บริจาคสมทบในการ บูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ทองค่ะ นะคะ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และ เป็นที่ระลึกในโอกาส มหา มงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 80 พรรษา 5 ธันวาคม พ.ศ. 2550 ค่ะ นะคะ ครบรอบ 80 พรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะปี 50 ค่ะ เหรียญทรงผนวชปี 2550 นี้ มี รูปลักษณะคล้ายกับเหรียญทรงผนวช ที่สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2508 ค่ะ ต่างกันตรงที่นะคะ เหรียญ ทรงผนวชปี 2550 นะคะเป็นเหรียญกลมค่ะไม่มีห่วงนะคะ เหรียญกลมเป็นเหรียญกลมเลยนะคะไม่มีห่วงอ่ะดูเหรียญเฉยๆแล้วกันไม่ต้องไปแตะค่ะ และจารึกข้อความ บนขอบเหรียญ ด้านหลังว่าเนี่ยค่ะด้านบนเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นะคะ บูรณะ พระเจดีย์ วัดบวรนิเวศวิหารไม่ต้องชี้เนาะเห็นข้างบนเนี่ยค่ะข้างบนเลยชัดเจนเนาะ เนื่องใน โอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาค่ะ 5 ธันวาคม 2550 เนี่ยค่ะรอบเลยนะคะข้อความที่เขียนด้านหลังค่ะ เห็นชัดเจนนะคะทั้งนี้ ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ โดยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานพิธีพุทธาภิเษก และมังคลาภิเษก ด้วยพระองค์เองค่ะ ในวันที่ 2 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2550 2550 ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศ วิหารกรุงเทพมหานครค่ะ วัตถุประสงค์ การจัด สร้างเหรียญทรงผนวชปี 2550 มีวัตถุประสงค์หลายประการนะคะอย่างเช่นอาทิเช่นนะคะประการแรกนะคะ 1 เพื่อเป็นอนุสรณ์สืบจาก การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้วัดบวรนิเวศ สร้างเหรียญทรงผนวช เป็นที่ระลึกเมื่อปี 2508 ค่ะ ปี 2508 นะคะโดยมีข้อความ ด้านหลังของเหรียญว่า เสด็จ สมโภชพระเจดีย์ทอง บวรนิเวศ 29 สิงหา 2508 ค่ะ ในมงคลสมัย พระชนมายุเสมอ สมเด็จพระราชบิดา 2 ค่ะ เพื่อเป็น พระราชอนุสรณ์ที่ทรงดำรงมั่น พระราชศรัทธาใน พระพุทธศาสนาค่ะ และพระราชประเพณีในการออกทรงผนวช อันสืบเนื่องมาแต่ บรรพกาลค่ะ และเพื่อ เป็นอนุสรณ์สิ่งมงคลสักการะ ของพระสงฆ์นิกร และพระพุทธและ พระสงฆ์นิกรพระสงฆ์นิกรพุทธศาสนิกชนค่ะ ในการที่พระมหากษัตริย์ไทย ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐค่ะได้ทรงผนวชนะคะ และสุดท้ายค่ะเพื่อเป็นสิ่งมงคลสักการะ และเป็นอนุสรณ์ ของพระสงฆ์นิกร พุทธศาสนิกชนจะได้มีเหรียญพระบรมรูปทรงผนวช เป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 ค่ะนะคะเพื่อเป็นอนุสรณ์ ให้พระสงฆ์นิกรนะคะให้คนไทยทั่วประเทศนะคะได้มีโอกาส ครอบครองแหละค่ะได้นำมาเคารพสักการะบูชานะคะเพราะเมื่อปี 08 นะคะทุกคนอยากได้มากราคาสูงมากและก็หาไม่ได้นะคะทางวัดจึงได้จัดสร้างขึ้นมาอีกเพื่อเป็นเฉลิมพระเกียรติ พระองค์ท่านด้วยนะคะ ในโอกาสครบรอบ 80 พระชนมายุ 80 ค่ะนะคะที่มาที่ไปของเหรียญทรงผนวช เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะผิดพลาดประการใดป้านาถก็ขออภัยนะคะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ